นี้ครับพาไปที่จังหวัดลำปางครับคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5ตรวจเยี่ยมติดตามผลการดำเนินงานที่วัดจามเทวีศรีวัฒนาอำเภองาวจังหวัดลำปางครับ พระเทพรัตนนายกประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5ประจำหนเหนือพร้อมคณะตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีล 5ณ วัดจามเทวีศรีวัฒนาบ้านร่องเห็ดพัฒนาหมู่ที่ 8 ตำบลบ้านแหงอำเภองาวจังหวัดลำปางโดยมีนายชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนำตรวจติดตามประเมินผลมีการพิจารณาตามหลักเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดครับ
ในภาพรวมค่ะทางจังหวัดลำปางได้ร่วมกับคณะสงฆ์ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 มาอย่างต่อเนื่องและจังหวัดลำปางมีเป้าหมายในการที่จะผลักดันขับเคลื่อนโครงการให้เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเพื่อการสร้างสังคมให้มีแต่ความสงบร่มเย็นประชาชนมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมีความรักความสามัคคีและมีความสุขอย่างยั่งยืนภายใต้ของการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาใช้ในการประพฤติปฏิบัติค่ะ
ครับ